Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับวันนี้เรามาลองในส่วนของฉีคริ16กันบ้างดีกว่านะไม่เคยลองเหมือนกัน แล้วก็บวกด้วยไอเทมคริใหญ่แค่นั้นเลยนะครับ ปกติเล่นเป็นสายแบบเจาะแล้วห้อยคีไว้2เม็ด มาลองกันเลยวันนี้ ครับขอโทษพี่โอ้เอาไอคิวมาด้วยเหรอ โอ้โหดูเรียบไม่ทันเลย เลยไม่ได้ดู spell ไงเรียบร้อยเลยครับ ยังไม่เลเวล4ด้วยในจังหวะนี้ กดโดดเวนอมเข้าไปในจังหวะนี้แล้วเพื่อนกด ulti เข้ามารำสวนแล้วผม stun ให้หนึ่งที stun ให้แต่ว่าไม่ได้ไง เขามีประมาณ passive กันซีซีอยู่เดี๋ยวเพื่อนเก็บไปได้แล้วครับอันนี้ก็หมดปัญหา
I must carry on my ancestors' legacy.
แต่ในหัวที่คิดไว้อะ rune กับคีย์ที่ออกมามันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับก็ต้องใช้ดวงในการที่เราผลักใช่ไหมมันก็จะอาจจะได้ต่อยสักที2ทีนะครับตอนนั้นต้องติดคลินะครับ
I don't care heroin, but right now I need it to feed my family.
ไม่ทีนึงก็2 ที ทีนึงก็เจ็บแล้ว แต่ด้วยอันนี้มันเป็น fighter ด้วยครับ เมื่อมาลอง test กัน มา มา คีนี่ครับคีไม่คีก็ไม่เป็นไรก็ติดคีเล็กน้อย warp กลับเลยครับแล้วก็ขึ้นเป็นเจาะเล็กแบบนี้ไว้ก่อน
It's an argument.
ไอ้ที่ขึ้นเจาะเล็กนี่ผมคิดว่าจะขึ้นเป็นลองกิรุตดีหรือว่าเป็น Broken Spear นะครับแต่ถ้าเป็น fighter แบบเวเลสเขาอาจจะออกพวกเกาะอะไรสักชิ้นหนึ่งอ่ะ ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะออกหรือเปล่าหรือเป็นสาย damage ล้วนเพียวๆนะครับ
I must carry on my ancestors' legacy.
มันดักตามสูตรของฉีด้านล่างเป็น combo เฮเลนกับแวนนะครับ ก็ได้ป้อมง่ายๆเลย
Can you handle this?
เลยกันโหด โอ้แล้วเกี่ยวอย่างไกล ไม่ได้ครับไม่เป็นไรเรากดดันหน้าป้อมไป ตรงนี้เลยดีกว่า เดินมาได้แบบ ตรงนี้ดีกว่า เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนใจละ
I don't care for fame, but right now I need to support my family.
ไม่มาแสดงว่าอยู่ที่เดิมโอ้เรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ ไม่กลัวเลยไม่กลัวกันเลยครับ ล่างกันเลยกันไปตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ยังไม่มีทำมากมายโอ้ไป 4-0 แล้ว อย่างสตึง ด้วยรถเกาะของ skill 2แล้วถ้ามันติด cri ผมคิดว่ามันจะแรงมากสำหรับพวก assassin นะเดี๋ยวมาดูกัน fighter ว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ
Sometimes a fight
ชุดเดียวอาจจะเอาไม่ลงอาจจะต้องต่อยสักที 2-3 ทีประมาณนั้น
an argument.
เวเลสไปเติมแบบนี้ผมก็เจาะป้อมฟรีครับ บอกเลย หน้าที่ของเราครับเจาะป้อมก่อน เป็นแวนกับเพเลนครับไว้ใจได้ เฮ้
I must carry on my ancestors' legacy.
ผมจะหาเล่นหุยจังหวะที่2ภาค2สยองแปน เพิ่ม1 รุม 3จังหวะนี้1 รุม 3ผมเล็งเทโอนัสไว้ดีกว่าเมื่อกี้นะครับ เหลี่ยมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผลักได้แบบ2ตัวก็จริงแต่อีกตัวหนึ่งมันไม่ติดพวกกำแพงนะครับ ก็เลยแบบไม่ใช่ตันนาน แต่ได้เทโอนัสก็ดีแล้ว เอา carry ไว้ก่อนครับตัวแบก ใน late game ตัวนี้ได้บนได้ล่างเรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกผมจะเอามาแก้ทางโบราณนี่แหละแล้วก็แบบใส่ rune cri 16มาเลย แต่ว่าดันเป็นเวเลสนะครับโดนเฟลก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เกมนำอย่าลืมทำเลนนะครับเกมนำอย่าลืมทำเลนบอกเลย
Sometimes
เกมนำด้วย ตัวฮีโร่นะครับ
life is difficult.
มาแล้วว่ะผมขึ้นโบเคนแล้วก็แบบย้ายเป็นคลิปที่6เลยนะครับ แล้วก็นี่ Omni Arm ปกติเราจะขึ้น Omni Arm ก่อนใช่โบเคน Omni Arm ดาบแดงดิบิเชอร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่ลองอีกเซตหนึ่งเลย อีก feeling หนึ่งเลย ดูครับช็อตนี้1 combo จะคอมจ่อยหรือเปล่า1 combo จะคอมจ่อยหรือเปล่า คุยขี้2ที เมื่อกี้2ที มาว่ะครับโทษครับพี่ วิใช้ได้อยู่กับ fighter นะ
First.
ถ้าคิดภาพเป็น assassin พวกอย่างเช่น assassin มีอะไรบ้าง แพนด้า นาคอส หมี เอ้ยหมีก็แพนด้านี่หว่า เออ นั่นแหละ พวก assassin เนี่ย Get away from me ตามสูตรแล้วติดคีอีกแล้วครับ คุณได้ติดคีอีกแล้วติดไป2ที เออ แม่ต้องพกดวงมาด้วยเนี่ย บางทีอาจจะต่อยไม่ติดคีอันนี้ก็เป็นได้
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ดูดิต่อยคลิปดิคี ตัดภาพมานี้ต่อยคนฮะก็ยังติดอยู่อันนี้ก็ยังติดอยู่แต่ก็แบบให้อภัยกันได้ แล้วดู assassin ครับติดคีดอกสุดท้าย 1,800 ขออนุญาตเช็ค buff ฟ้า โฮโฮตี โอ้ย โอ้วันนี้ดวงมันมาว่ะได้ทั้งติดคริได้ทั้ง buff ฟ้า เฮ้ยที่คิดที่บอกจริงนะเพื่อนๆที่ติดเห็นบ่อยๆนี่คิดที่บอกจริงๆนะ เฮ้ยมันติดรัวเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยติดทุกดอก แล้วบอกเพื่อนกัน ไหนขอลองกับคน อ๋อโอ้ออกก่อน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 เลยจังหวะนี้ยังไม่ทันได้แตะไม่ทันได้ทัชเลยฮะ ไอ้ยังไม่ทันได้ทัชเลย
Family first.
เพื่อนเข้ามากันเต็มสูบ สี่ตัว มูลาด ฮึด เอ้ยผักหนึ่งที ไปแล้วครับผม เจอกัน
ไม่อยากจะเชื่อ
สร้อยค่อยแน่ โอ้โหไอ้บ่ไหวจริงตรงนี้ กลับเลยดีครับยาวๆมาแล้วดาบแดงพิทักษ์อสูร ฟึบน่าจะไม่มีใครเห็น และไม่มีใครมาเพราะเขาอยู่เลนกลาง พร้อมลุย ฮันแน่มาพอดี รักหนึ่งที ขอทัชไม่ขี้เลยครั้งนี้ จะได้อยู่นะ1,200เฮ้ย1,200นี่ขี้ของเทลประมาณเมื่อกี้ที่ยิงผม
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
สกชึ่งเลยสกชึ่งเลย อ่ะเรียกว่าสกชึ่งเลย ไม่มีอติไม่อยากเข้า ไม่มีอติไม่อยากเข้า เล่นไปเลยครับตอนนี้ก็ดาบแดงแล้วก็ตามสูตรนะครับเกาะเกิด
Family first.
ตามสูตรตามเซต เฮ้ยเข้าไปสิมีล้อเนี่ยมีล้อก็เดินเข้าไปเนี่ย แล้วเปิดอติเพื่อเอาบุลาด เข้าให้โอ้โหเข้ามาจับเข้ามาทัชไม่คลิไม่คลิ และ ลดกรอบไปก่อน อ้าว ตีป้อมก็ได้นี่ไม่ต้องชี้ ไม่ต้องชี้
Sometimes life
ถอยก่อนครับตอนนี้เราไป ดูดลงดูดเลือดดีกว่า โอ้โหได้อยู่90 บาทหมดเวฟ ตอนนี้ก็ใกล้15 ทีแล้วก็มาทำเลนเหมือนเดิมเนี่ย500 700เนี่ย700อ่ะผมคิดว่า เดี๋ยวต้องเปลี่ยน Broken Spear ครับ ต้องเปลี่ยน Broken Spear มันตี fighter ไม่เข้าจริงๆแล้วเขาแบบ กด Diminisher ด้วยก็กันขึ้นอีกเท่าไหร่นะ 40% 2 วิไหม
ช่วยดู
ต้องน่าจะมูลาครับ เพราะเดี๋ยว late game creep มันก็จะแข็งขึ้นด้วยมูลาผมคิดว่าน่าจะดี แต่ดูทรงก่อนนะว่าจะได้เปลี่ยนหรือเปล่าเพราะเพื่อนได้ God Slayer ไปแล้ว มันเบรกไว้ก่อน ไม่ถึงแม่ แขนสั้นไปหน่อย เจ๊ปรับแขนฉีมันยาวกว่านี้หน่อย
ยังไม่พร้อม
โอ้ โอ้เกือบตาย ขอปรับแขนให้มันยาวอย่างอื่นมันดีแล้วอย่างอื่นมันเบิ่มเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> หยอกหยอก
Family first.
เดี๋ยวชอบใจ ดาบต้องนั่นแหละก่อเกิดดีกว่า แล้วดูอันนี้คลิกจริง โอ้โหอะไรคลิกจริงอันนี้ ช้าไปหน่อยว่ะเพื่อน I'm sorry ซอด้วง I'm ซอใจ แต่ขึ้นเนี่ยแอบขึ้นยากอยู่นะครับ สีเขียวอะไรตอน นี้ 200 ไม่พอแต่ว่า
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
มันเข้าอะไรยากไปหมดเลยวะเฮ้ย ขอก่อนพี่อ๋อ เดี๋ยวก็เกิดฟรี
ยังไม่พร้อม
มัน late game โหรอนานมากขึ้นปงขึ้นบ้านไม่ได้ทีผมขอเปลี่ยนเป็น3สูตร แล้วก็ยกเลิกตรงนี้3 สูตร
Family first.
บอกเลยว่า3สูตร คอสเซียจะเกิดอีก1ครั้งนะครับ ลุย รีเบิร์ส ลิงไปดูไว้ให้อยู่ครับ
Life is difficult.
ลิงน่าจะมาตีนะเพื่อน ลิงน่าจะมาตีนะเพื่อน Skill 2ไปก็ตาย จังหวะ flick ไม่มีต้อง flick ตัวหลังตัวหน้าเพื่อนได้แล้วผมต้อง flick ตัวหลังผมต้อง flick ตัวหลัง จังหวะสูตร จังหวะสูตรต้องมาละ จังหวะสูตร จังหวะสูตร เอาเก็บเอสเรียบร้อย เฮ้ย ชิบหายแล้วเอา โอ้มันขึ้นว่าเอสผมคิดว่ามันตายหมดแล้ว มันเลยไม่ได้ซื้อเคียวต่อโอ้โหสูตรเตี๋ยวเลยจังหวะนี้ ออกมาเอา แหม วาร์ป ถึงสักทีนะเอาตัวนี้ถึงสักทีนะเอาตัวนี้ ไม่ขี้ก็ตายฮะด้วยเรามีดาบแดงแล้ว
Sometimes a fight
ถึงกับกระอักเลือด
an argument.
ขออนุญาต เฮ้ยติเคียวโอเคครับ จริงก็ต่อยทีเดียวตายเลยนะเดี๋ยวจะติดอะไรสักอย่าง น่าจะเคียวแหละต่อย2ทีไม่ตายทีเดียวก็ตายแล้วบุหลาด <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันผมคิดว่าถ้าเอาความ lucky และแบบเฮ้ยอยู่ดีก็แบบฝั่งตรงข้ามมาเฮ้ยกูตายได้ยังไงวะอ๋อฉีเอา rune cri มาอะไรประมาณนั้นก็ดีในความแรงกับบวกกับความ lucky ของเราแต่ในเรื่องของถ้าเอาเป็น เล่นแบบสายเจาะเกราะแบบเดิมมันก็ชุดหนึ่งตายแน่นอนชุดหนึ่งตายแน่นอนอันนี้ก็บวกความ lucky เข้ามาแรงขึ้นเท่าตัวหนึ่งแต่จะแรงกับพวก assassin ครับ fighter ไม่เท่าไหร่ fighter ไม่เท่าไหร่จะแรงกับพวก assassin มูลาด ซูก้านาคอสอะไรอย่างนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันถามว่ามันแรงไหมแรงครับแต่ก็ต้องใช้ดวงในการตีสักฮิต2ฮิตเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับโซโล่ต่อละ